สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที บางโพนะกำลังจะไปแถวบ้านแขกนะแต่จะนั่งรถไฟฟ้าเนี่ย ไปขึ้นที่อิสรภาพก่อนนะครับ ไปอิสรภาพจากบางโพสามสิบหกบาทนะครับนี้ผมซื้อเผื่อเอาไว้แลกเหรียญไว้ใช้ขากลับนะครับ
สถานีต่อไป สถานีบางอ้อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station บางอ้อ Train doors open on the left.
ตู้ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวขึ้นไปก่อนนะครับ ผมจะออกเอ่ออิสรภาพสามสิบสี่นะครับออกประตูหนึ่งนะครับผม อ่าจากตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีรถกระป๋องนะครับ ก็ขึ้นรถกระป๋องไปลงตรงแยกบ้านแขกนะครับ อ่าเดี๋ยวรอ น่าจะต้องรอแป๊บนึง ยังไม่มีรถกระป๋องมานะครับ รถมาแล้วนะครับ ครับ ค่าโดยสารคนละอ่าแปดบาทนะครับ ตรงนี้เรียกว่าแยกบ้านแขกใช่ป่ะ
แยกบ้านแขก
บ้านแขกโอเคอันนี้ถนนอิสรภาพนะครับผมมาจากทางนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินมื้อเช้ากันก่อนนะครับเป็นข้าวซอย คุณแอนหรือเปล่า ใช่ป่ะ
มาดาม
มาดามแอน <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวนะไม่เคยมาเหมือนกันเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
เป็นร้าน
นี่นะร้านข้าวซอยมาดามแอนนะเป็นบรรยากาศแบบสวนๆหน่อยอ่ะเป็นร้านแบบ
อ๋อเหรออ๋อตกใจเรามองว่าอันนี้กิติมา
สวนๆหน่อย นี่ไงอุ้ยร้านน่านั่งอยู่นะ โอ้ดูเมนูเต็มๆก็มีข้าวซอยไก่ข้าวซอยหมูนะแต่ผมผมอยากกินข้าวซอยไก่ มีแกงฮังเลด้วย ไม่ใช่เก้าสิบหรอกแกงฮังเลเก้าสิบ โอ้มีหมูสามชั้นด้วยโอ้เป็น อันครับครับ โอ้มีอาหารแบบตามสั่งด้วยก็ผัดแหนมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ข้าวผัดหมูก็มีอืม ครับเมนูทอดอาหารตามสั่งเออราคาไม่แพงนะธรรมดา
มีอ๋อเมนูอาหารตามสั่ง
มีชานมไทยสามสิบห้าบาท แต่เราจะกินน้ำเปล่าก่อนดีกว่า ดูดูดีนะ ไม่แพงนี่น่ากิน <laughs> นี่
ขนมกงเหรอไม่ใช่ดิ
เออ หมูต่ง โต้ง
ข้าวมูลโต่ง
โอ้มีผลไม้ด้วยอันนี้น้ำผลไม้ปั่นมีมะม่วงอะไรนี่นะน้ำปลาหวานนะ เอ็นดูนะเนี่ยอืม ได้ละครับได้ขอบคุณครับ อันนี้ข้าวซอยไก่นะจานจานใหญ่เหมือนกันนะ อ่าแล้วก็อันนี้เครื่องเครื่องเคียงก็ให้จัดเป็นชุดมาอย่างนี้นะไม่ใหญ่มากนะครับ